วันนี้มาวันเกิดแม่ดาหวันนะคะแม่ดาหวัน
เอามาจ่ายก่อนเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวไปให้จ้า
จ้าเจ้าของวันเกิดค่ะ
จ้าอันนี้
<laughs>
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวใต้บ้านรอไม่ได้เดี๋ยวเดินไปเอาให้ก็ได้ที่บ้านน่ะพี่แดง
อร่อยอร่อยกันแม่วิภา แม่
แม่จ้อมจ้อมเขาถ่ายวิดีโอ
นี่เจ๊กำไรค่ะขาใหญ่ชุดกาด
ยาใครคะ
นี่ค่ะสาวสวยเจอกันทุกปีหน้า summer
เจอกันทุกปี
อาพระแดงค่ะ
เรานัดเจอกันเฉพาะ summer ไงเจ๊
เจ๊บันสุธีค่ะเออไม่ใช่แล้วค่ะออกแล้วค่ะไล่ออก
โยนเลยโยนเลย
จัดกันที่สวนนะคะการ์เด้นค่ะ
เดี๋ยววันเกิดคนรวยเผาแบงค์500 เล่นเนี่ยฮัลโหล ไอ้นะ วันเกิดคนรวยเผาแบงค์500เอาแบงค์500สูงไป
ฮัลโหล มีคาราโอเกะด้วยนะคะ
Auch mal schon an bei Amerika.
สูงไปเลยหนาวนี่หว่า
Sag nur Bombe.
ฮัลโหล
มีอาหารหลายอย่างเลยค่ะจากที่การ์เด้นมีวง คัมมี่ด้วยนะคะ เพลงขาดไม่ได้สำหรับสาวไทยค่ะ
มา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 ดื่มกันเท่าบ้านเมาเลยบ้าน
ดื่ม บ้า สวัสดีค่ะ